เสนาธิการองค์กรเสรีไทยไฟเย็นสหายไทยประดิษฐ์ครับผมนะครับ
อ่า
นะ นี่ไม่รู้จะมาคุยเรื่องอะไรล่องหนจบไปแล้ววันนี้มาคุยเรื่องอะไร
สวัสดีครับพี่ไทยประดิษฐ์
อ่า Seventy Century Fox มาก่อน
อ๋อ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ยายเป้าจะไม่ทนแล้วเนี่ยไทยประดิษฐ์จะแนะนำยายเป้ายังไงเนี่ย
โอ้ยายเป้า ยายเป้าไม่ทนแล้ววันนี้
ยายเป้าจะต้องทำอะไรได้มั่งเนี่ยไทยประดิษฐ์แนะนำยายเป้าหน่อยดิ
โอ้ย เดี๋ยวยายยายเป้าพูดพูดอย่างนี้แหละให้พลังดี
เอ
เอ
เดี๋ยวที่
อ
อนี่แหละ
เดี๋ยวปฏิบัติการเขา ขอแค่พลังจากพระเป้านี่แหละเดี๋ยวเขา
เอ
โอ้โ
ไปจัดการให้
อเดี๋ยวฝ่ายปฏิบัติการก็ทำเองนะฮะอื
ห อ่า
ม อืมอืม
<laughs> นี่สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะ
อืม
เขาสร้างศัตรูเพิ่มตลอดเวลาเราสังเกตไหม
เออ ใช่
มีศัตรูเพิ่มศัตรูใหม่ทุกวัน
<laughs>
เดี๋ยวก็กลุ่มนู้นเดี๋ยวก็กลุ่มนี้
เออ
ทีนี้ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรถูกไหม
อ่า
อ่า
เออไฟเย็นก็ส่งตัวแทนพวกเราก็ เข้าไป นะตอนนี้ ใคร ถูกกระทำนะกลุ่มไหนถูกเอาเปรียบกลุ่มไหนถูกได้รับผลกระทบจากไอ้กฎหมาย
เขียนหนังสือร้องเรียนมาเออ
ไม่
นโยบาย เข้าไปแล้วก็ไป
เออ
ไปบอกเขาไปสอนเขาว่า เคลื่อนไหวยังไงปลอดภัย
อ๋อ
ข้อมูลวิธีต่อต้านให้
อืม
ครับ
มาฟังไฟเย็น
อืม
อ่าบางกลุ่มนี่นะ
Resistance
เราอาจจะมองข้ามไปเลยนะเราอาจจะคิดว่า เฮ้ยกลุ่มนี้เนี่ยมันมันไม่ได้หรอกมันจะมาเคลื่อนไหวแบบไฟเย็นได้ไหมยกตัวอย่าง
ครับ
เออ
นะ สมัยก่อนเนี่ยประเทศจีนเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ สองพัน สามพัน ปีก่อนเนี่ยไล่มาจนถึง ไม่กี่ร้อยปีก่อนเนี่ยตลอดหลายพันปีเนี่ย
ครับ
วัดเส้าหลินน่ะเห็นไหม พระเนี่ยลุกฮือขึ้นมาโค่นบัลลังก์ก็ยังมีเลย
เออ
แต่ของเรามีธรรมกายเว้ย
เออเดี๋ยว
เออแต่อันอันนั้นวัดเส้าหลินเขาลุกขึ้นมาโค่นเป็นจริงเป็นจังเลยถ้าพระยังโค่นได้เนี่ยนะ
อืม
ทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพทำได้หมด
อ่า
อืมอืม เออเห็นด้วยเห็นด้วยฮะ อืมแต่แต่พระวัดเราพระเมืองไทยมันไม่มีวิทยายุทธ
ใช่ไหม
เออ
อ่ะ ทำไงอ่ะมีแต่บาทอ่ะเอาฝาบาทตบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววิทยายุทธเดี๋ยวมีให้
อ่
อ๋
มีตั้งแต่
า
อ
อ่าหลวงพี่ดีเซลอย่ายิ้มนะ
ยัง ยังยังไม่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงบรรยาย ใน วิชา sabotage
อ่า
เดี๋ยวจะบรรยายเรื่อง sabotage
อืม
ครับ
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกเอามาว่าผมมาเอาศาสนาพุทธมายุ่นเอาเป็นว่า
<laughs>
sabotage มันมีตั้งแต่ระดับเบาบางนะไม่ต้องจับอาวุธก็มี
ครับ
แต่ว่าเป็นวิธีที่คาดไม่ถึง
อืม
อ่า
เอ่อเคลื่อนไหวบนดินก็ได้ใต้ดินก็ได้
ใช่ ใช่
เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเป็นร้อยร้อยวิธี
อ่า
อืม
เออ นะรวบรวมมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โห
นั่นแหละว่า ประชาชนในแต่ละประเทศเนี่ยเขาต่อต้านผู้รุกรานกันยังไง
อื้อหือแค่คิดกับมันแล้ว
ต่อต้านต่อต้าน ไอ้เผด็จการกันยังไงไล่มาจนถึงยุคสงครามเย็นเนี่ยโอ้โหวิธีต่อต้านนี่เป็นร้อย
อืม
ซึ่งเรายังไม่ได้เอามาใช้ในเมืองไทยเลย
อ่า
ครับ
ครับ
<laughs> อ่าอันนี้ของป้าเป้า
อืม
อ่าถัดไป เห็น มาลัยก็พูดถึงทรัพยากร
โอ้
ครับครับ
นะ
นี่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 
ไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากรก็คิดไว้ให้แล้ว
อืม
อ่า
นะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอมีฐานที่มั่นเนี่ยเราดูพม่าเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ถ้าใครจะไปเอาหยกในพม่าเนี่ยเขาก็ต้องเสียภาษีให้รัฐคชิน
อ่
อื
นะ
า
ม
เขาก็ต้องเสียภาษีให้รัฐฉาน
อืม
อ่าฮะ
ถ้าใครจะไปเอาพลอย
อืม
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ขั้นตอนเนี้ยไล่ไปขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามพอไปถึงขั้นที่มีฐานที่มั่น เดี๋ยวเราเรียกเก็บภาษีไอ้พวกสัมปทานพวกนี้ให้หมด
เอ
อ่
เลย
อเอาไปบำรุงท้อง
า
เออเอาเงินมาใช้ในการปฏิวัติด้วย
ถิ่นนะฮะเจ้าของทรัพยากรเอออืม
ครับ
เออแล้วถ้าเกิดเลยจากขั้นที่ทำฐานที่มั่นไปกลายเป็นว่าปกครองตนเองได้เนี่ย เราเวนคืนสัมปทานเลยให้มาเซ็นใหม่
อ่
อืม
ไม่ส่งรัฐแล้ว
า อ่าไอ้ที่มันเคยเซ็นกับระบอบบรสิทธิ์บรสิทธิ์เอาไว้
เออ
เว้นคืนให้หมด
อ่าไอ
คือคือกูกูไม่เห็นสัญญาสัมปทานมึงอะกูไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ย
ไอตอนฐานที่ เออ ไอไอตอนฐานที่มั่นนี่คือเออมึงจะจ่ายให้มึงจะจ่ายภาษีให้รัฐมึงจ่ายไปกูไม่สนใจแต่มึงอะต้องจ่ายภาษีให้กู
อ่า
ถูกต้อง
แต่พอเลยจากฐานที่มั่นไปเป็นปกครองตัวเองเมื่อไหร่ มึงต้องยกกูเวนคืนสัมปทานมึงมึงต้อง
เออ
อ่า
จ่ายให้ท้องถิ่นอย่างเดียว
เออ
อ่าสุดยอด
เออ
เดี๋ยวมี
เริ่มที่ท่องทุ่งคาฮาร์เบอร์เลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่า
อืม
ทีนี้ พูดถึง วันนี้มันโอ้โหโคตรบังเอิญ
ครับ
นะผมก็เดินทางอยู่แหละผมก็
ครับ
ก็คิดขึ้นมาเรื่องแบ็คลิสต์เอ้าจอมมาพูดเรื่องแบ็คลิสต์ตรงเลยเว้ย
อ่ะ อ้าวไหนไหนเอาเสือ
เออเอามีอะไรจะเสริมมามามีมีอะไรเด็ดกว่านะ
ช่วยช่วยเด็ดเด็ดมาสักหน่อยครับพี่
เออเออ
คืออย่างนี้
ไทยประดิษฐ์
ก็คือ เราเนี่ย จะต้องตั้งคณะ ทำงานเป็นเรื่องเป็นราวคือคือไม่ใช่ขอแรงใครก็ไม่รู้ต่างคนต่างไปทำไม่มีไม่มีทิศทางอ่ะไม่ใช่
อืม
ครับ
เราตั้งคณะทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยขอรับ เอ่อ อาสานะ พอตั้งคณะนี้ขึ้นมานี่คือคณะที่จะทำงานต่อเนื่องและยาวนาน
ครับ
นะ โดยที่ ครั้งก่อนเนี่ยเราเคยพูดถึงการที่ เรา จะหาทางให้ทุกคนเนี่ย ส่งข้อมูลเข้ามา
ครับ
ซึ่งข้อมูลชื่อที่อยู่ มันจะมีอยู่แล้วหมายจับหมายเรียก
ครับ
มันจะมีข้อมูลของผู้ร้องอยู่นักร้องมั่งใครมั่งเนี่ยมันจะมี
ครับ
โจทก์จำเลยในคดี ที่เข้ามาฟ้องเราเข้ามามีคดีความกับเราจะมีชื่อและที่อยู่อยู่แล้วในหมายศาลในคำเบิกความ
อ่า ครับ
ในคำฟ้อง นะ ส่วนรายชื่อผู้พิพากษาแต่ไม่มีที่อยู่มันก็จะอยู่ในในสำนวนคดี
อ่าฮะ
และอื่นๆเนี่ยมันหาได้จากไอ้ฟ้องที่เราโดนกระทำนี่แหละมันมีข้อมูลเป้าหมายอยู่แล้ว
ใช่ อ่า
ไม่ต้องไปไม่แทบไม่ต้องหาเลยมีเบอร์โทรให้เสร็จเลย
เอ้ย
อยู่ในสำนวนในคำฟ้องนั่นแหละในในหมายเรียกหมายจับนั่นแหละตำรวจตำรวจมีชื่อนามสกุลยศ เบอร์โทรมีหมดเลย
อืม
อ่าครับ
อืม อืม
อ่าทีนี้ ผมก็คราวที่แล้วที่บอกว่า เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนที่โดนหมายเรียกหมายอะไรเนี่ยปิดชื่อตัวเองเฉพาะเฉพาะชื่อตัวเองนะ
ครับ
อืมอืม
แต่เนื้อหาอื่นๆทั้งหมดเนี่ยให้โพสต์เข้ามา
อ่าฮะ
โดย ถ้าถ้าคนที่โพสต์ โพสต์เข้ามาทาง Twitter ก็ได้ตั้งแฮชแท็กขึ้นมาอันนึงปิดชื่อตัวเองไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะแต่ชื่อของผู้กระทำเราคนที่มาทำร้ายเราทั้งผู้ร้องทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายเนี่ยมันจะยังอยู่
ครับ
นะ หรือถ้าไม่สบายใจก็ ทำช่องร้องเรียนหลังไมค์ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งอ่ะคนนี้ไม่อยากประกาศแต่อยากมาหลังไมค์ก็ไม่เป็นไร
อืม
ครับ
อ่า พอเข้าช่องร้องเรียนมาเสร็จรวบรวมทาง Facebook ทาง Twitter แต่ Twitter เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็อาจจะไปกว้านหาข้อมูลเก่าๆอ่ะเคยเห็นมีคนโพสต์โพสต์เอกสารทางกฎหมายทางอะไรเยอะแยะแล้วก็อาจจะไปขอความร่วมมือจาก องค์กรที่เขารวบรวมข้อมูลพวกนี้อย่างไอลออะไรพวกนี้จะมีข้อมูลพวกนี้เยอะแยะเลยถ้าเขาร่วมมือนะอ่าก็ลองไปขอดู
เออเออเออ
เขาจะร่วมหรือเปล่า
เออ เออแล้วเอามาทำฐานข้อมูลที่เป็นระบบ
ครับ
วิธีทำฐานข้อมูลที่ เป็นระบบที่ดีแล้วง่ายที่สุด
อืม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 
ครับ
ก็คือเปิดเผยเป็นสาธารณะไปเลย
อ่
เออ
เพราะอะไร
า
เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช้วิกิพีเดีย เอาวิกิพีเดียนี่แหละแล้วเราก็แอดมินก็เป็นอวตารเข้าไป
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลนะเข้าไป ใส่ไว้ในวิกิพีเดียทำประวัติ ทำประวัติ นะโปรไฟล์ของบุคคลต่างๆไว้บนวิกิพีเดีย
อ่า แบ็คลิส
อืมอืม
อืม นะผมจะบอกว่าถ้าคุณถ้าคุณไปตีหัวมันเนี่ย มันก็กลัวคุณระดับหนึ่ง
อืม
ครับ
ถ้าคุณถ้าคุณไปซัดมันเนี่ยมันคุณมันก็กลัวคุณไปไปให้ความอบอุ่นมันมันก็กลัวคุณระดับหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ถ้าชื่อมันเป็นเป้าอยู่บนวิกิพีเดียเนี่ยมันสยองขวัญกว่าเป็นสิบสิบเท่า
อาโอ้โหสุดยอด
อืม่
ถ้าชื่อมันมีพันคนเนี่ยมัน มันโดนสัก ห้าสิบคนเนี่ยไอ้พันคนที่เหลือมันก็สยองขวัญไปด้วย
อ่า
อืม
ซึ่ง
ใช้หัวข้อว่าอะไรบนวิกิพีเดียคำค้นหาใช้ว่าอะไรครับ
วิธีนี้เนี่ย
แบ็คลิสเหรอ
เอาเราตั้งขึ้นมาเลยไม่วิกิพีเดียเนี่ยไม่ต้องคำค้นหาพอเราพอเรา เราเราก็ตั้งหมวดหมู่ว่า ไฟเย็นเสรีไทยไฟเย็นอะไรก็ได้อ่าแล้วก็เป็นแบ็คลิสต์แบ็คลิสต์เสรีไทยไฟเย็นเนี้ย
อ่า
อ่า
อืมอืมอื ม
แต่เวลาเขาค้นเจอเนี่ยเขาจะค้นเจอจาก Google เลยพอพิมพ์ชื่อมันจะขึ้นเลยว่า ชื่อชื่อคนเนี้ยมันมันอยู่ในหน้าไหนของวิกิพีเดียนึกออกไหม
อ่าอ่าครับครับ
ครับ
อ่าทีนี้ประเด็นคือ ผลกระทบที่เกิดจากความสยองขวัญเนี่ยเผลอๆมันจะมากกว่าปฏิบัติการจริงซะอีก
อืมครับผม
อ่า
บางคนมันอาจจะ มันจะทำให้เผด็จการเนี่ยมีต้นทุนที่สูงเอ้ยนายนายถ้านายให้ผมนายให้ผมหมื่นหนึ่งผมไม่เอาอ่ะผมไม่เสี่ยงด้วย
เออไปโดนแบ็คลิสปุ๊บนี่โหผม
ให้เบี้ยเลี้ยงผมแค่นี้ผมขอขึ้นสิบเท่า
เออ
อนาคตดับเนี่ยนายให้หมื่นหนึ่งผมก็ไม่เอาเนาะ
เออ นั่นแหละแล้วนายนายบอก ผมขอถอนตัวดีกว่าให้เท่าไหร่ผมก็ไม่เอาอ่ะผมมันไม่คุ้มกับชีวิตผม
เออ
เออ
<laughs> นะ
เออ
สุดยอดสุดยอด
ผลทางจิตวิทยาเพราะฉะนั้นต้องเปิดเผยเป็นสาธารณะ
ครับ
นะอ่าทีนี้ ทีม ทีมที่จะเอาไปใช้เนี่ย ตรงวิกิเนี่ยมันจะทำให้ระบบเนี้ยมันจะไม่มีการสั่งงานไม่มีการสั่งการ คือคือพอไม่มีการสั่งการเนี่ยมันจะจับมือใครดมไม่ได้
อ่าดักทางเราไม่ถูก
ไปขึ้นศาลมันก็จะเชื่อมโยงใครไม่ได้ ก็คือ อิสระชนทั้งหลาย มนุษย์ล่องหนโลนินวูฟเวอรีน
อืมใคร
เอาแล้วเว้ย
คุณก็ไปเลือก
ใส่ได้ใส่
<laughs>
คุณก็ไปเลือกจากวิกินั่นแหละแล้วคุณก็ทำเองเลยไม่ต้องรอไม่ต้องไม่ต้องรอใครบอกคุณว่า
เออ อืม
ว่าควรจะไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
อืม
คุณคิดเองปฏิบัติการเองเลยเพราะฉะนั้น
รายชื่อมีอยู่แล้วนะอืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงมึงก็ดักไม่ถูกมึงไปมึงไปมึงไปล่อซื้อก็ไม่ถูก
อ่า
เพราะมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นใครที่ไหนเมื่อไหร่
เออ
อืม
เออ
เออมึงจะส่งคนไป ไปเป็นกาดให้ทั้งทั้งห้าพันคนนี่มันก็เรื่องของมึงมึงก็ส่งไปมึงก็ส่งไปทหารทั้งประเทศแต่มึงเอาไปนั่งเฝ้าไปไปนั่งเฝ้าไปนั่งคุ้มครองไปเออ
เออ
ส่วนทีมต่างประเทศก็สามารถนำมาใช้นำข้อมูลจากวิกิตัวเนี้ยเอาไป
อืม
ใช้เคลื่อนไหว ซึ่งแนบแนบหลักฐานเอกสารการ เอกสารหลักฐานการละเมิดสิทธิสิทธิมนุษยชนนะ
ครับ
หยิบโหลดตรงนั้นเอาไปยื่นสถานทูตเลย
อ่าฮะ
เอาไปยื่นร้องเรียนตามกฎหมายแมกนิสกี้อ่ะ
ครับ
ยกเลิกวีซ่ายึดทรัพย์
อ่าฮะว้า
ครับผม
อืม
อืมอืมอืม
เข้าท่าเข้าท่า
แล้วพอเป็นวิกิเนี่ยมันแชร์กันมันแชร์กันทำข้อมูลได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้มันระดมสมองเข้ามาได้
อืม
อ่าฮะ
งานมันจะไม่ผูกกระจุกตัวอยู่ที่คนแค่แอดมินแต่ทุก
อ่า
ครับ
คนร่วมกันสร้างเนื้อหา
อ่า
แล้วทีมแอดมินก็ backup ข้อมูลวิกิไว้เป็นระยะระยะแต่วิกินี่ผมไม่เห็นใครเคยไม่เคยเห็นใครมีการบล็อกอะไรอย่างนี้นะแต่มันจะบล็อกจากกระทรวงบล็อกจาก
ครับ
Single Gateway ว่าบล็อกไม่ให้คนไทยเข้าถึงเนี่ย
อ่าแล้วก็ไปโผล่ช่องอื่นได้เรื่อย
ถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมานั่งไล่บล็อก
อืม
เราเราก็สอนเขาใช้ วี พี เอ็นเข้ามาเปิดวิกิเพราะว่าประชาชนทั่วไปเห็นก็เท่านั้นแหละ
ๆ <laughs> ครับ ครับ
ต่อต่อให้ประชาชนทั่วไปไม่เห็นแต่โรนินวูล์ฟเวอรีนมันเห็นมันก็สยองขวัญเท่ากัน
นะ
เออ เออโอ้ดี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 
นี่แหละนี่แหละเขาเรียก
<laughs> นี่แหละ
ปจว
ทีนี้
เออ
<laughs> ปฏิบัติการจิตวิทยาแล้วมันได้ผลด้วย
หมวดหมู่ภายใต้แบ็ค
เออเออ
อ่า
ลิสต์เสรีไทยไฟเย็น
เออ
ก็แบ่งหมวดหมู่เป็นตำรวจอัยการศาล
อืม
ทหารนักการเมือง
อืม อืม
องค์กรอิสระ
อืม
นักร้อง
อืม
อืม
วังข้าราชการพลเรือนพวกสื่อ
อืม
พวกรักสถาบันไอ
เออ
โอพวกนักเลงและอื่นๆ
เออ โอ
ครับอ่า
้
ส่วน attribute attribute ของเนื้อหาบนวิกิก็ได้แก่ชื่อนามสกุลชื่อเล่นที่อยู่เบอร์โทรติดต่อ ไลน์ ไอ ดี Facebook โซเชียลอื่นๆรูปถ่ายต่างๆพิกัดพิกัดบ้านรูปถ่ายบ้านพิกัดที่ทำงานรายละเอียดพฤติกรรมที่สมควรแก่การถูกลงโทษ
ครับ
หลักฐานการประพฤติชั่วรายละเอียดครอบครัวและอื่นๆ
อ่า
อืม
อืม
number one
ดีเยี่ยมอืม
ประมาณนี้วันนี้
สุด
โอ
อ่าก็
ยอดโ
้สุดยอด
ถ้ามีคำถาม
อ้แล้ว
สุดยอด
ถาม
แล้วใจ
สุดยอด
ได้แต่เนื้อหา
ตรงกันมาเรื่อง
เออ
ผมวันนี้พยายามเกรงใจ
แบ็คลิสต์กันพอดีวันนี้สุดยอด
เกรงใจเกรงใจสมาชิกคนอื่น
เออเออโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอืม
ได้ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
โอเค โอ้วันนี้
ครับสวัสดีครับ
เนื้อเนื้อนะครับวันนี้เนื้อเนื้อ
เออ จิตใจตรงกันอ่า
โอ้จิตใจตรงกัน
อืมแต่คนก็เป็นห่วงว่าวิกิพีเดียมัน
<laughs> ไม่ไม่เราไม่ได้เอาไอ้ตรงวิกิไปยื่นสถานทูตวิกินี่คือที่ซ่องสุมโลนินว่า
เออ เออเออเออ เออ
เนี่ยมัน
ใครมันแต่มันมีใครสามารถเข้าไปแก้ชื่อได้ไงดังนั้นพี่น้องฝ่ายลาวเนี่ยต้องเข้าไป
ไม่ไม่มัน
เยี่ยมไปแบบนี้ต้องไปเปิดก่อนเราต้องไป
อ่า
เราต้องต้องไปใช้คำค้นหานี่แหละเสรีไทยไฟเย็นนี่แหละเออ
อ่ะผมผมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆผมเอาเอาไอ้คนที่มันกระทำต่อผมเนี่ยไอ้ไอ้แก๊งแก๊งตำรวจที่มันกระทำต่อผมตอนคดีคสชคดีหนึ่งสองเนี่ยขึ้นมาแขวนเนี่ย
เออเออ
คน คนแจ้งจับผมข้อหาขัดคำสั่งของคณะคสชเนี่ยชื่อไอ้ร้อยโท พิทักษ์ กิจวิวัฒน์ไพศาล
อืม
อ่ารับมอบอำนาจจากกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ เออ
อืม
แล้วก็พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสน.มักกะสัน
อืม
พันตำรวจโทยันยงแดงมั่นคงไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้เหี้ยแดงมั่นคงนี่เลย
เออเออ
เป็นผู้รับคดีและออกหมายเรียกผมอ่า
อืม
แล้วก็ร้อยร้อยตำรวจโทพันณทันสิริรองสารวัตรสืบสวนสสอบสวนสภ.บางกรวยเป็นผู้ส่งหมาย ให้บ้านผมเออเออแล้วก็พันตำรวจโทนศธีฤทธิ์หานเสน่ห์ลักษณ์พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ยื่นคำร้องออกหมายจับผมต่อศาลทหาร
เออ อืม
อ่าแล้วก็คดีหนึ่งหนึ่งสอง ผู้กำกับตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกสมชายนินจันทร์เป็นผู้ร้องออกหมายจับผมต่อศาลจังหวัดร้อยเอ็ด อ่า
อืม
ไอคนแจ้งมันชื่อไอวิพุทธสุขประเสริฐอ่า
อืม
เนี่ยผม list ไว้
ดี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 
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆมิตรสหายแต่ละคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองโดนเล่นงานจากอำนาจรัฐ list ไว้แบบนี้
อืม
list เอาไว้แล้วก็เอามาดูกันว่า เนี่ยเราจะทำแบ็คลิสต์แบบนี้ยังไงเราจะ
อืม
รวบรวมข้อมูลไอ้พวกขี้ข้ารับใช้เผด็จการพวกนี้ยังไงแล้ววันที่เรามีองค์กรใต้ดิน ไอ้พวกนี้มันต้องอยู่ไม่สุข
อืม
นะฮะ